มันบ่สะใจจ้าแม่ พี่น้องเอ้ย ราดลงไปอีกก่อนเด้อค่ะ น้ำยาตีนไก่กะทิ สะใจอีหนูแฮง <laughs> โอ้ย กราบสวัสดีนะจ๊ะ มาเด้อ มาเด้อค่ะ มาเนี่ย ข้นๆ แข็งๆ โอ้ย สาวเส้นก่อนแม่ มากินนำหนูเด้อค่ะ เบิ่งแน่ ผักค่ะ อิหยังก็ว่า ปี เห็นบ่ พุ้นน่ะ อุ้ย ว่าแท้ คือแซ่บแหละ มาเด้อย่า พี่น้องทุกคนทุกคนค่ะ แม่ๆ พี่ๆ ค่ะ น้องๆ หนูๆ ค่ะ ชะนีน้อย เพิ่นให้ว่าให้เอิ้นชะนีน้อยนำแน่ <laughs> ชะนีเฒ่าหมู่นี่แหละค่ะ <laughs> หญิงๆ ผู้บ่าวหมู่เนี่ย เอ้า มันคือแซ่บแท้วะ ของเพจเอื้อยอิหล่าพากินเด้อพี่น้อง หนูมาใส่กะทิซื่อๆ เอ้า คือเป็นทรงสลวดจังซี่มื้อนี้ ตีนเปื่อยๆ เท้าเส้นดูดเส้นนำกัน <laughs> ไทยสารคามกันเอง <laughs> คำใหญ่ๆ ไปด้วยกันจ้า ปีแซ่บๆ สะระแหน่ ใบแมงลักลงไปค่ะ อุ้ย งามบ่ หนูนี่ไหม ตีนก็เปื่อย โอ้ย พุ่นน่ะ อ้าว มันคือเบิดเร็วแท้ เครื่องแน่นอีหลี พุ้นนะ ป๊าด มีพี่บอกพี่ มีน้องบอกน้องค่ะ ถ้าแซ่บๆ คือหนูพี่น้อง อือหือ โคตรเป็นบุญเป็นงานเนี่ย ว้าย มันต้องแม่นอยู่แล้วดินี่เธอ เฮ็ดคือสันเนี่ยมันแซ่บ บ่ต้องไปลงมือเฮ็ดเองอะ ฉีกถุงปั๊บได้กินโลด เติมกะทิลงไป ว้าย โอโลโอโลอะ <laughs> พี่น้องลางท่านก็สิว่า คำว่าอัวรัว อัวรัวนี้มันแปลว่าอะไรหรอ แต่อีหนูก็บ่รู้คือกันค่ะ <laughs> คือทุกอย่างทุกอย่างเนี่ยมันเข้ากันเธอที่ใดบุเธอ <laughs> ฉันก็ย้านแต่บ่ได้ญาติฉันบ่บุ มันหวานอะ อันนี้ก็เปื่อย ข้าวปุ้นหน่อยพุ้นเนาะ บักพริกเลยดูดช่วยอยู่ เผ็ด อันนี้ใบบักหุ่น ข้าวปุ้นข่อยเบิดไหมพี่น้อง ป๊าด ลูกใบแซ่บ เครื่องแน่นมาก จริงๆ เอ้า ว่าเรื่องแม่นว่า น้ำยาข้าวปุ้น <coughs> น้ำยากะทิแซ่บปะนี่พี่น้อง ข้าวปุ้นเป็นกิโลกับเบิดเธอ ขนมจีนเอามาเยอะมากเลยค่ะ คือแซ่บ คือเลิศ คือแซ่บ คือส่ำอ่ะ <laughs> อีกสักโบกก่อนนะคะเนี่ย <laughs> เอาเป็นว่าเกลี้ยง เอาเป็นว่านัว เอาเป็นว่าแซ่บ เอาเป็นว่าจัดแซ่บๆ ไปด้วยหนูกับหนูค่ะ ขอแนะนำเป็นอีกหนึ่งเมนูค่ะพี่น้อง เมนูแซ่บของภาคอีสาน ขนมจีนน้ำยาค่ะ ไม่ว่าจะเป็นน้ำยาลาว น้ำยาป่า น้ำยากะทิค่ะ กะทิเฮ็ดเกิดมาจากอีหยังกับน้ำยาป่าเนี่ย เธอเทน้ำยากะทิลงไป มันก็จะเป็นหน้าตาแบบสีส้มๆ แบบฉันนี่แหละ <laughs> จังฉันตีก็มา <laughs> มาได้ใส่เธอ เด้อคุณแม่ อย่าลืมจัดแซ่บๆ ไปกับหนูค่ะ ทุกผู้ทุกคนนะคะ พี่น้องทุกผู้ทุกคนเด้อจ้า ฝากเป็นกำลังใจให้หนูเช่นเดิมค่ะ คนละไลค์ คนละแชร์ คนละคอมเมนต์ค่ะ พูดคุยกับหนูได้นะคะ ผู้บ่าวคือกัน เอาเป็นว่าแซ่บสิไปสวยต่ออยู่เธอ ข้าวปุ้นฉันยังอยู่ดอก แต่ว่าฉันเอามาส่ำนี้ซื่อๆ ดอกพี่น้อง เอาเป็นว่าพบกับหนูคลิปหน้านะคะ คลิปนี้ไปแล้ว สวัสดีจ้า